นะโทษนะเก็บเนาะก็งานนะ
กิน แค่ หวานหวานเย็นเย็น สิบ่อิ่มแทนข้าวแลงติพี่น้อง มาเด้อ แต่แนวหวานหวานก่อนนอน อันนี้เป็นบักมี่บักขนุน แต่แนวหวานหวาน อ้วนคักๆ ทุกกิกได้หยัง
เอายาครับยา เฮ็ดอันนั้นบ่ ผมเศร้าจากของยา
แต่แนวหวานหวาน อ้วนคักๆ ทุกกิกได้หยังแนวหวานหวาน อ้วนคักๆ ทุกกิกได้หยัง แต่แนวหวานหวานก่อนนอน อันนี้เป็นบักมี่บักขนุน นี่บักขนุน มาเด้อจ้ากินน้ำบ่มาเด้อจ้า หวานหวาน แช่เย็น หวานหวานกรอบกรอบ โอ้ยสิบ่อ้วนติพี่น้อง น่าใส่แว่น มาเด้อจ้ากินน้ำบ่มาเด้อจ้า อิ่มแทนข้าวแลงแล้วพี่น้อง โอ้
ช้างใหญ่ ก็ยัง ทำไมมันเป็นเรื่องเลยวะ แล้วก็ไปกินหัวไหน
กินบักมี่ กินน้ำปลาบ่ น้ำปลาบ่จ้ากินบ่ <laughs> กินแรง ป้ากิน ผลไม้แทนข้าวแลงกุกกิกสิบ่อ้วนตินั่นแน่ มาเด้อจ้ากินน้ำบ่มาเด้อจ้า สิบ่อิ่มแทนข้าวแลงติพี่น้อง มาเด้อ เป็นแนวหวานๆอ้วนคักๆ ทุกกิกได้หยัง
เลิก อ้วน โอ้บอกว่ามันไม่ได้ตั้งหลักนะ เลยเลิกมาเลย เลยเกี่ยวมา
แซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อจ้ากินแคนตาลูป เอิ้นซื้อ
เกลียดนะเกลียดเกินไป โอ้ยไม่ได้ตั้งหลักนะยาขอโทษด้วยนะยา ไม่ได้ตั้งหลักเลยเสียปวด
ผลไม้ แทนข้าวแลง
นั่นของยังปัญญา
อิ่มแทนข้าวแลงแล้วพี่น้อง โอ้
สวัสดีครับพี่น้อง
เขาเอิ้นถืกบ่พี่น้อง
บ่รู้ละไง
บักมี่ บักมี่ ทุกคนกินบ่
สวัสดีครับพี่น้อง
เขาเอิ้นถืกบ่พี่น้อง
บ่รู้ละไง
บักมี่ บักมี่
โทษนะ
ค่ะมาเด้อ หวานๆกรอบๆ กินบักมี่ กินน้ำปลาบ่ น้ำปลาบ่จ้ากินบ่ <laughs> กิน แค่